ท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับบ่าวเป๋เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ บ่าวเป๋นี่เพิ่นว่าฝันเห็นเจ้าที่ค่ะ เจ้าที่เนาะย้ายหมองนอนว่าซั่นว่ามานอนอยู่กอไผ่ค่ะกอไผ่ทั้งพูนว่าซั่นบอกเลขสองโตวจังๆเลยค่ะ เรื่องราวความฝันสิเป็นจังไดเดี๋ยวให้บ่าวเป๋เว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะนั่งถาเฮาอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมไปค่ะแม่มาฟังความฝันนำกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ FC ฝันจะๆเลยบ่ครับบ่าวปี
แม่น
ว้าวเว้ารายละเอียดเว้ารายละเอียดเลยครับ
ไปนอน โรงพยาบาลนี่ล่ะวังอันต้นเดือนวัง วันที่4ที่5
โอ้ไปนอนโรงพยาบาล
แม่นตึกนั่น
ไปเข้าเลือดนี่ล่ะเนาะ
ไปเขาเลือดนี่ล่ะ
โอ้ครับครับครับ
ตึกนั้นมันเคยมีคนงานเคนหลุดเด้
โอ้เขียนหลุดเลยบ่ครับ
โอ้ยตายหลายคนเลย 3-4คนเลยตอนเขา
โอ้
โอ้ว่าเป็นตาย้าน
เฮ็ดตึกใหม่ ตึกที่อยู่ทางหน้าตึกเขาเอิ้นตึก
อยู่ศรีจังหวัดศรีสะเกษนี่บ่ครับ
ตึกโรงพยาบาลน่ะบ่คะ
แม่นตึกเก่านั่นแหละตึกที่มันมีเด้
เอ้า เป็นหยังครับ
มันมีเขาสร้างก่อสร้างเนาะเขาเฮ็ดเอาเครนเอาปูนขึ้นไปนะ
คืออันตราย
ค่ะ
บัดนี้เชือกไอ้สลิงมันขาด
โอ้ยรับน้ำหนักหลาย
ตึกนั่นล่ะตึกนั่นล่ะผมไปนอนอยู่ตึกนั่น
อืม
ขาดลงมาแต่ชั้นห้าหม้องผมนอนผมก็นอนอยู่ชั้น
โอ้ขาดลงมาเลย
อืม
แม่น
ครับ
บัดนี้
บอกเลยครับผมบอกเลย
ครับ บัดนี้กลับไปเบิ่ง ผมก็นอนคืนแรก ก็ไปนอนอยู่ ก็ฝันเห็น เพิ่นมาขอข้าวเนาะเด็กๆมา
อืมมาขอเขาวกิน
เป็น แม่นเป็นคนหนุ่มเด้เป็น
คนนมบ่ครับ
แม่น
ครับ
ก็ตอนนั้นผม ค้าขายอยู่แถวโรงพยาบาลน่ะผมก็ ไปเบิ่งนำเขาอยู่นะเบิ่งข่าวเบิ่งหยังแต่บ่ได้ไปเบิ่งสถานที่
ค่ะ
ครับ
นั่งอยู่ใกล้กัน อันนี้เพิ่นมาขอข้าวว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะสิมีข้าวกิน เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดแล้วข้าวต้มข้าวหยังเหลือบ่ในโรงพยาบาลเพิ่นว่าโอ้ยผมก็มาขอเขากินคือกันก็เลยว่า
ครับ
แต่อยากกินก็เฮ็ดจั่งใดแล้วสิทำบุญไว้ให้ติเลยว่า
อืม ครับ
เออให้โชคให้ลาภนะติเออ
มารักษาคือกัน อืม
ลองเบิ่งติล่ะเพิ่นว่า อัน ผมก็ไปนอนอยู่ อันตึกเก้า
ครับอืม
ชั้นห้าเตียงเบอร์ห้าเนาะ
คือเก้าจะ คือเก้าสั้นหาเตียงเบอร์หา
เอออันนี้ที่เป็น955นี่มันเป็นอันบ่แม่นฝันดอกแต่ว่าฝันนี่ที่เพิ่นมาบอกนี่มันเป็น574
ครับ 574เพิ่นมาบอกโดยตรงเลย
แม่นครับ
อ่ะจดเลยครับ
574
574
574
ครับ574เพิ่นว่าลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่า
ครับ
งวด16นี่ล่ะ
กรกฎาคมพศ2568
อืมเป็นคน
แม่น
แนวใดครับร่างจั่งใด
ก็เป็น คน
เป็นผู้ชายเป็นแม่หญิง
เป็นผู้ชายล่ะครับเป็น คือสิแม่นคนงานเพิ่นหรือว่าจั่งใด มันอยู่ที่ว่าเพิ่นเสียนั่นมันมีหลายคนเลยตอนตาย
ครับอุ้ยครับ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 
เป็นผู้ชายก็ใส่ชุดนี่ปกติคือแต่เฮานี่แหละแต่ว่าเพิ่นสิใส่แบบชุดเฮ็ดงานน่ะนะ
ครับ
ชุดแบบ
ทำงานก่อสร้างเพิ่นเนาะ
ก่อสร้างน่ะนะเออเพิ่นมาขอกินข้าวเพิ่นว่าเพิ่นหิวข้าว
ครับครับ
โอ้
ครับ
สงสัยเพิ่นสิแม่นแล้วคือมันช่วงเกิดเหตุตอนนั้นมันคลับคล้ายคลับคลาว่าสิเป็นช่วงใกล้ๆเที่ยงแล้วก็สิบ่ได้กินข้าว
โอ้แม่นแม่นหิวข้าวเนาะ
อืม
โอ้แต่ที่ตน
หลายปีแล้วเด้ตั้งแต่
แบบว่า
ครับ
เขาสร้างตึกใหม่ๆพุ่นเด้
อืมหลายปีแล้วครับ
แม่นแต่ว่าเขาก็เยียวยากันอยู่เขาบ่ได้บ่อันนี้เฮาเว้าถึงว่านะ
ครับครับ ก็บ่ทิ่มดอกเนาะครับเนาะ
เออมันบ่แม่นความผิดของไผนะ
ครับอืม
มันเป็นอุบัติเหตุเนาะ
ครับ
เขาก็รักษาเยียวยากันไป แต่ว่าผมไปเบิ่งนี่ล่ะไปนอนโรงพยาบาลศรีเกษนี่ในรอบ4-5ปีมานี่ไปนอนเทื่อแรกเลยนี่
ครับ
แต่กลับมาแต่เฮ็ดงาน ไปนอนปุ๊บก็เจอปั๊บเลยนะ
ตัวเลขสามตัวเพิ่นมาบอกตัวใดก่อนครับ
เออ
574
574
574
แม่น
บัดที่นี่ที่
แล้วก็
ที่ว่าผมไปนอนน่ะมันเป็นตึกเก่าชั้นห้าเตียงเบอร์ห้าก็เลยว่า
ครับอ้าวบ่เป็นหยังดอก
ลองเบิ่งบ่
ก็หาไว้ก็ได้บ่าวแอม
9555 เออ
ค่ะ
ที่ครับ
ก็หาสองตัวก็ได้
ที่
95
ครับ
หรือจั่งใด
ที่บ่าวเป๋อันโทรไปหาบ่าวแอมเราทงว่ามีผู้เฒ่ามาบอกเลขนั่น
แม่น
เม็ดเดียวนั่นเป็นตัวใดครับผู้เฒ่ามาแต่จังไดครับตัวนั้น
ผู้เฒ่าอันที่ว่าผมโทรไปแม่นบ่
ครับ
ผู้เฒ่านี่นอนอยู่นี่แล้วนี่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนหม้องนอนออกมานี่แล้ว
โอ้โอ้มากอไผ่นี่
บ่นี่หม้องหน้าซานเรือนนี่เอาเตียงเอาหยัง
โอ้น่าซ่าน
ออกมาเฮ็ดเป็นหม้องนอนเพิ่นก็มาจั่งซี้ดิ
ครับ
ย่างมาเรือนจั่งซี้เพิ่นก็มา
ผู้เฒ่าคนโบราณ
แม่น
เป็นเจ้าที่อยู่บ่หรือว่าเป็นคนที่เรารู้จัก
บ่นี่ใส่ ผ้าสลุง
โอ้เป็นเจ้าที่
อืมครับเจ้า
ผ้าแพร
เจ้าที่
ที่เจ้าที่
จั่งซี้ล่ะ
แม่นแม่นเจ้าที่แนวนั้นเจ้าที่เลยล่ะ
อ๋อเจ้าที่เจ้าที่ครับอืมๆๆๆ
อันแนวนั้น
ตัวนี้เพิ่นบอกอยู่แถวนั้นเพิ่นก็บอกอยู่เดะว่า71
71เนาะครับเนาะอืม17หรือ71
แม่นครับ 71ไง
71
เออ
ครับเอาเพิ่มเติมขึ้นมาครับนี่ผู้เฒ่าที่บ่าวปีมั่นใจแห้งโทรไปหาจนสั่นเลืยเรา
อ
เออ
ม
ก็ได้ยิน <laughs> เราตกใจเราสะเดิด
สะเดิดขึ้นสะเดิดเนี่ยนอนสะเดิดเลย71
71 ครับ
อืม
95นี่ก็เป็นตึกกับเตียงเอาเขียนลงไปนำครับ95ถ้า FC มักครับ
ลองเบิ่งเออผู้ใดมัก
เนอกพอเทืองครับ
แม่น
ผู้ใดก็ลองเบิ่ง
อืม ลองเบิ่ง
ก็บ่หลายหางดอกสามตัวหางหนึ่งสองตัวสอง
อืม
เออ
หางบ่หลายครับผม
ครับ
ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็ซื้อหลายหางอยู่
ครับ
หลายกว่านั้นเขาเจ้าก็ซื้ออยู่เนาะ
<laughs> ผู้เพิ่นเออเนาะ
อืมครับอุ้ยเนี่ยเตือนเตือน
ผู้เพิ่นมักกันแสวงหาแต่เราก็แสวงหาคือกันล่ะแต่ว่าอยากให้พี่น้องเพิ่นหมานๆนะ
อยากให้พี่น้อง
ครับ
ให้เพิ่นมีโชคมีลาภเจ้าของก็พอสิได้อันถือว่าเป็นการทำบุญ
มีโชคมีลาภเนาะ
แม่นครับ
ให้เจ้าของนำได้กุศลได้
อ้าว
โอ้ถูกต้องถูกต้องบ่าวเป๋
หยัง
มีโชคใหญ่
เว้าถูกต้องเลย
สิเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นมาแหน่นะ
แม่นครับครับ
ครับ
อืมเว้าถูกเลย
อาบ่าวแต้มพารวยถามหยังครับนี่ช่องบ่าวแต้มพารวยกับมานำครับ
ครับผม
มาเป็นทีมงานเดียวกันครับผม
เป็นทีมงานเดียวกันเนาะช่อง
น้องใหม่น้องใหม่ครับผม
น้องไม้ครับผม
ไม่ครับ ครับ
อ่ะ
น้องใหม่
ไปแคปหน้าจอ
น้องใหม่เนาะ เออ
ตัวเลขก็สิประมาณ574หรือว่า 71แล้วก็95ครับ
ครับ
FC แคปหน้าจอไว้เลยครับได้แล้วครับนี่เพิ่นแคปไว้แล้วครับ
ได้แล้วบ่ ครับ
5 7
เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นตัวเลขของบ่าวเป๋เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ574ค่ะ71นี่เป็นเลขที่ฝันเห็นผีเจ้าที่บอกเลขค่ะ2โตวจังๆเลยค่ะ71เนาะค่ะเนาะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ95เนาะจังใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของบ่าวเป๋เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องเล่าวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิงน้องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังเนี่ยค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนสร้างหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งเผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องร่างถือว่าเป็นเครื่องร่างของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ